สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
กระซิบกระซิบทำไมคะ
เราอยู่ที่ novotel สุวรรณภูมิค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
เหมือนไม่มาดีอะทำหน้าแบบเนี้ย
ใช่กระซิบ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 
เรานัดพี่สายมาค่ะเรานัดพี่สายมาแต่ว่าไม่ได้นัดมาธรรมดาเรานัดมาแกล้งค่ะคือพี่ซายเขาสัญญากับเด็กจิ๋วไว้ว่าตอนวันเกิดเด็กจิ๋วพี่ซายเขาจะเลี้ยงขนมเด็กจิ๋วซึ่งตอนนั้นนะคะมันเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วเขาก็บอกว่าอยู่หัวหินยังไม่ได้กลับมาอะไรแบบนี้ไม่มีเวลาเจอกันเลยวันนี้เด็กจิ๋วก็เลยมาทวงสัญญาค่ะ
พี่ซายนัดพี่ซายมา ไม่ได้กลับมาเขาอยู่หัวหิน เขามากรุงเทพพอดีเลยบอกว่าพี่ซาย
งั้นให้พี่ซายมาเลี้ยงสิอะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะให้เลี้ยงขนมธรรมดาค่ะเราจะให้เลี้ยงป๊าป๊าแล้วก็เคมุนด้วยให้ทายอะไรคะ
มาเลี้ยงหน่อย
ตัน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 
อะไรคะ
ภัตตาคารหรูค่ะภัตตาคารจีน
เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องอาหารชื่อว่า Golden Village เดี๋ยวเรา
Golden Village
อาหารจีนโรงแรมเลยนะ
จะสั่ง
อาหารจีนโอ้โห
แบบเป็ดปักกิ่งอะไรแบบเนี้ยมา
โต๊ะ
เราจะสั่ง
ให้แบบอลังการ
จีนเลยนะ
อลังการแล้วดูแล้วให้พี่ซายช็อกแล้วจะให้ดูซิว่า
เต็มโต๊ะเลยอ่ะ แล้วพี่ซายก็แบบ
อย่างน้อยมันก็ต้องหลายพันแน่นอนค่ะ
ดูซิว่าเขาจะทำยังไงเขาจะเลี้ยงเราไหมหรือว่าเขา
ใช่ หรือว่าเขา
อ่ะต้องเลี้ยงสิต้องเลี้ยงสิ
จะวิ่งหนีไป
จะทำยังไงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ให้เขาเลี้ยงจริงๆนะคะเดี๋ยวแม่เลี้ยง
อยากดูปฏิ เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองเดี๋ยววันนี้เลี้ยงแบบเลี้ยงตรุษจีนีปีใหม่อะไรรวบไปหมดเลยเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยไงอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเราดัดไว้เดี๋ยวไปดูกันปะ
เลี้ยงตรุษจ น ไปกันเลยค่ะ พี่ซายมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอนานไหม
ไม่เจอนานเลยทราย
<laughs>
พี่ซายเปลี่ยนสีผม
ไม่นานเลยค่ะ
เอ้ย
แล้ว
เอ้ยแน่นอน
ไม่ได้เจอนานผมเปลี่ยนสีเลย
ใช่ค่ะ
เก็บตัวอยู่หัวหิน
<laughs> ใช่แล้ว
แล้วมาไงอ่ะขับรถมา
ไม่ค่ะหนูมา Airport Link ค่ะลงสนามบินแล้วก็เดินมานิดเดียวก็ถึงเลยค่ะ
โอเค
ใช่
พี่ซายอย่าลืมวันนี้ต้องเลี้ยงขนมหนูนะคะ
โอ้ยสบายมากเลยค่ะเออว่าแต่
เลี้ยงพี่ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะแต่
เลี้ยงพี่อู๋ด้วยนะ
ได้สบายมากเต็มที่เลยค่ะแต่ว่าวันนี้ทำไมถึงว่ามาที่โรงแรมอะคะ
นัดมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ก็มาเลี้ยงไง
ก็มาเลี้ยงขนมหนูไงคะ
อ๋อโอเคเพราะหนูเห็นร้านขนมเค้กอยู่ตรงนู้นนะคะ
ขนมเค้ก
วันนี้ไม่อยากกินขนมเค้กค่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วกันนะคะ
ที่นี่มีหลายร้านอาหารไปดูก่อน
ไปดูกันค่ะไปเลย
โอเคค่ะได้ค่ะ
นี่ไง
ร้าน
ร้านนี้
นี้ค่ะซายมาเราตามมาที่ร้านนี้ค่ะที่ร้านนี้ค่ะ
ไปกันค่ะ ร้านนี้กันค่ะพี่ซาย
Golden Village ปะ อ่ะบอกพี่เขาเลยสิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสี่ที่นะคะ
พี่ซายค่ะวันนี้หนูไม่อยากกินขนมอยากกินนี่ค่ะ อาหารจีนค่ะ
นี่อาหารจีนร้านนี้อร่อยมากนะคะลูกแม่อ่านรีวิวมาแบบรอต่อเครื่องก็สามารถเดินมากินได้เลยอย่างนี้นะเดี๋ยวขอเมนูหน่อยค่ะ
ใช่ โอ้ย
น้องพิมพ์พี่ซายดูเลย
พี่ซายดูด้วยไหมคะ
มีเป็นเล่มมีเป็นเล่ม ซายเลี้ยงจริงหรือเปล่า
เลี้ยงค่ะพี่กวางนานๆเลี้ยงทีค่ะ
โอเคนี่อ่ะถ้าเมนูนะไม่อยากดูเป็นเล่มก็สามารถสแกนบาร์โค้ดได้นะคะนี่อ่ะ QR code QR code บางคนแบบไม่อยากไอ้นี่ไงเปิดเมนูอะไรเงี้ยเขาก็แบบหูยพิมพ์
อ๋อ โอเคเลย ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
เป็ดกีตาร์
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
ปลาหิมะเหมือนที่ไปกินที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่มันจะแบบว่านุ่มละลายเลยเฮ้ยป๊า
โอ้นั่น
มีเป็ดปักกิ่งด้วยที่ป๊า
เป็ดปักกิ่ง
เออไปปักกิ่ง
เอาไหมเอาไหมเป็ด
เอา
เป็ดปักกิ่งเอาเลยค่ะไป
ปักกิ่ง อาหารมาแล้วค่ะนี่เริ่มต้นด้วยเป็ดปักกิ่งของโปรดป๊าเลยป๊าน่ากินไหม
ปักกิ่งแล้วก็มีซอสมีแตงกวามีผักมี
โอ้ย
นี่แป้งนี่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 อันนี้กระเพาะปลาเนื้อปูค่ะ
แป้ง อันนี้อะไรคะ
บรอกโคลีราดเนื้อปูดูดิเนื้อปูเยอะมาก
บรอกโคลีราดเนื้อปูเนื้อปูชุ่มฉ่ำ
นี่เมนูนี้นี่คือที่เราคอยเลยคือปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วค่ะราดซีอิ๊ว
ปลาหิมะเหมือนที่
โหไม่ได้กินมานานแล้วไปมา
ใช่มันต้องละลายแบบเนาะ
เพราะอะไรรู้ไหมมันแพง
บะหมี่อันนี้ค่ะเรียกว่าบะหมี่อีฟู
บะหมี่อีฟู
ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่ว่าหน้าตาน่าอร่อยมากเลยไม่เคยกินนะ
หน้าตาดูน่ากินมาก
อันนี้แนะนำไปยังลืมแล้วหอยจ้อของโปรด
ยัง
โอ้โ
แม่เลย
ค่ะ
หลูกโตๆของโปรดแคมูล
หอยจ้อลูกใหญ่มากปูกุ้งอันนี้เป็นเนื้อเป็ดใช
เลยลูก
นี่เป็ดปักกิ่งเดี๋ยวสอนกินเดี๋ยวสอนกินมา
่ น้องพิมกินเป็นไหมพี่ซายกินเป็นไหมคะ
เป็น
กินไม่เป็นค่ะ
กินไม่เป็นเดี๋ยวต้อง
แต่พี่สายสั่งอะไรอ่ะที่พี่สายสั่งอ่ะ
พี่ซายเขาไม่สั่งเขาบอกให้แม่สั่งให้
อ๋อโอเคสายกินได้หมดเปล่า
กินได้ไหม
กินได้ค่ะกินได้หมดเลย
โอเค เริ่มเลยค่ะ
ลุยเป็ดปักกิ่งก่อนเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ซายเราก็ต้องหยิบแป้งมา
เป็ดใส่มันจะเป็นหนังเป็ดกรอบๆอ่ะ
หนังเป็ดมาใส่ไว้ตรงกลางก็เอาน้ำจิ้มเดี๋ยวก่อนนะคะเราต้องราดแบบ
บางคนเขาเอาต้นหอมใส่ด้วยนะ
สีสัน colorful
บางคนก็เอาดอกไม้ใส่ด้วยไหม
ดอกไม้
เหรอคะ
ไม่ใช่
ดอกไม้เขาไม่ใส่
ให้ปลากินแล้วกัน
นี่ไงคะพี่ซายแล้วรับประทานเลยค่ะ
งับ อ้ำเอ้ยคือกัดครึ่งด้วยกลัวเขายักษ์นะครับ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
งั้นพี่ใจลองบ้างนะคะ
เอาเลยค่ะลองเลยค่ะลองเลยค่ะ
ปกติต้องเดือดกลับบ้านนะ
ใช่กินไม่หมดหรอกห่อกลับบ้าน
อืม
อ่ะ
พาพี่สายลองสิ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมกรอบๆเนาะ
อร่อยค่ะ
ใช่ค่ะอร่อยอันนี้ตั้งตาหน้าตั้งตารอเมนูนี้มากหูหอยจ้อ
แคมูลไปที่ไหนก็ต้องสั่งกินนะ
ใช่ชอบกินมากเลยอ่ะ โหนี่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 ให้ดูให้ดู เนื้อปูเยอะมาก
ดูสิน่ารักมากเลยเขามีร่มมาให้ด้วยค่ะกับสับปะรดนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยกว่าที่อื่นไหม
มันเยอะมากเลยป๊า อร่อยมากเป็นอันนี้เป็นรสชาติที่ป๊าต้องชอบด้วย
เขาบอกว่าเป็ดปักกิ่งอร่อยมากอร่อยกว่าที่อื่นค่ะ
อร่อย
นี่กินไปไหมก่อนแคมูลมา
มาเลยมาเลยอยากกินมากเลยแล้วเลยนะคะ
เดี๋ยวน่าจะขอแตงกวาเพิ่มได้หรือเปล่าคะจะหมด
ได้แม่ว่าได้นี่ไง
เฮ้ยไม่ใช่แคมูลโทษที
ไม่ผิดหรอก
อย่าเล่นอย่าเล่น
ป๊า
คนละชิ้น
มีเต้าหู้รองมาด้วยอะป๊า แวบมาแล้วค่ะ ขออนุญาตเอาผักโรยออกแล้วค่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่กินต้นหอมโรยค่ะขอโทษ นี่นะคะมันจะเนื้อขาว
ละลายในปากไหม
ซายกินได้ตามสบายเลยนะคะ
ๆละลายเลย อร่อยมาก ซอสก็อร่อย แล้วก็สด อร่อยมากค่ะ อร่อยจริง
ชิ้นหนึ่งเนี่ยยังไม่เสร็จค่ะ
เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
ละลายไหมละลายไหม
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะละลายมากเลย
ละลายเลย
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จายที่เลี้ยง
โอเคเลยค่ะ กินเต็มที่
อืม แม่ลืมสั่งน้ำเอาน้ำเก๊กฮวยเนาะ
น้ำ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เดี๋ยวจิวขออนุญาตชิมปลาบ้างนะคะ
นี่ อันนี้คือบรอกโคลีอะไรเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
เนาะนุ่มมาก ซีอิ๊วกำลังดีมากเลยไม่เค็มเกิน อร่อยอร่อย อันนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ อร่อย แม่ขอชิมอันนี้หน่อยดิบะหมี่อ่ะ
อืม
เขาเรียกบะหมี่อีฟูเขาบอกว่าอร่อยนะ แต่ว่าแม่ยังไม่เคยกินเลย อร่อยมากเลยบะหมี่มันนุ่มมากอ่ะ น้ำพวกนี้มันจะเป็นผักเหรอกินไปยังไม่รู้เลยว่ากินอะไรเข้าไปอ่ะ
มันแบบว่าบะหมี่นุ่มแล้วก็แบบ ขนาดกินผักเข้าไปยังไม่รู้เลยค่ะ
คือเขามีผักเยอะปกติแม่ไม่กินเห็ด แต่ว่าเขาเอาเห็ดไปผัดด้วยแล้วรสชาติมันดีแบบหนึบๆอร่อยมาก
มันกลมกล่อมมากค่ะ
มีเมนูเด็ดอีกอย่างนึงนะคะ คือกระเพาะปลาเนื้อปูนี่คือกระเพาะปลาเป็นกระเพาะปลาสดนะคะนี่
กระเพาะปลาสดคืออะไรคะ
เนี่ยแบบเนี้ยคือกระเพาะปลามันจะมีแบบเนี้ย กับแบบที่เราเคยเห็นทั่วๆไปที่มันเป็นเหมือน
อันนั้นจะไปตากแห้งแล้วไปทอด
ฟูๆ ใช่ อันนี้มันเป็นเรียกว่าแบบสดคนละแบบกันนะคะ
จริงเป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
จะต้องขอชิมด้วยค่ะ
ใช่ อร่อยมากจริงคือมันแบบว่าซุปมันกลมกล่อมดี แล้วก็หอมเนื้อปูเยอะมากค่ะ อร่อยมากเลย รสชาติดี
กลมกล่อมมันไม่เหมือนกับเพาะปลาที่เคยไปกินที่ตามงานแต่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
คนละแบบคนละแบบค่ะ นี่มีของหวานด้วยนะน้องพิมพ์ทรายนี่
พี่สายกินเลยค่ะพี่สายกินเลยค่ะ
อันนี้คือพุทราจีนทอดนะคะ อันนี้นะคะ
พี่สายกินทอด
อันนี้พุดดิ้งมะม่วง แล้วก็สาคูแคนตาลูปค่ะ
กินเลยค่ะพี่สายกินมะม่วงก่อนนะคะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะเดี๋ยวแม่ชิมไอ้พุทราจีนนี้ก่อนนะคะนี่ ป้าชอบเลยนะพุทราใช่ไหม
หวานมากค่ะ ชิมพุดดิ้งแล้วนะคะ
อร่อย อ่ะ พี่ซายชิมเลยค่ะ อร่อยไหม
พุดดิ้งอร่อยมากค่ะ
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยมากเลยเดี๋ยวอันนี้สั่งกลับบ้านด้วย2 อันนะคะ
ไม่ได้เกรงใจพี่ซายวันนี้พี่ซายเลี้ยง
ไม่ต้องเกรงใจวันนี้พี่สายเขาบอกเขาจะเลี้ยงหนูไงคะ
ไม่เอาเอากินแค่นี้ก็พอแล้วอ้วนด้วยไม่เอาค่ะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
อร่อยเนาะ เฮ้ยกินหมดถ้วยแล้วอ่ะสั่งถ้วยไหม ถ้วยไหม
สั่งด้วยค่ะ
ถ้วยแล้วกันเนาะ อันนี้อร่อยมากป้าอดแล้วนะ เดี๋ยวสั่งให้ใหม่สั่งให้ใหม่
ทำไมแม่ตาย
เต็มที่เลยค่ะ
ได้เลย
อร่อย อ่ะแม่เรียกเช็คบิลแล้วอ่ะมาเลยค่ะเช็คบิลค่ะ
ค่ะ
อร่อยเนาะ เอาเดี๋ยวให้น้องคนนี้เลยค่ะ นี่เจ้ามือหนัง <laughs> โอ้โหเท่าไหร่อะทราย
เออ7,300ค่ะ
7,300โอ้ยก็ไม่แพงเนาะแม่ยังนึกว่าเป็นหมื่นนะเนี่ย
อืม
เออมีปลาหิมะมีเป็ดปักกิ่งด้วยอะ
นั่นสิคะ
เออเออ อ่ะจ่ายสิจ่ายพี่เขารออยู่
พี่ หนูมีตังค์500 บาท
อ้าวมี500ใช้บัตรเครดิตดิอ๋อ
บัตรเครดิตก็
บัตรเครดิตลดด้วยใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีบัตรเครดิตลด 20% นะ
เออ
มีแบงค์อะไรบ้างบัตรแบงค์อะไรบ้าง
หนูไม่เคยใช้บัตร
อ้าว
อ้าว
งั้นเดี๋ยวหนูขอยืมพี่กวางก่อนได้ไหมคะ
อ้าว
แล้ว
ยืมพี่เหรอ
แล้วก็แบบว่าให้พี่กวางหักจากเงินเดือนหนูอะค่ะ แต่ว่าหนูขอเป็นผ่อน6 เดือนได้ไหมพี่กวาง
0% เหรอ6 เดือน
ใช่ได้ไหมคะได้ไหม
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
แม่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแม่ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อ้าวทำไมไม่เอามาล่ะแม่
ก็ป้ามาป่ะ
ป้าไม่เคยพกเป๋าตังค์
ก็บอกว่าวันนี้ใจจะเลี้ยงก็เลยไม่เอามาเนี่ยมาอย่างนี้เลยมาทั้งตัวอย่างนี้มีโทรศัพท์1
อืม
อันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ไงเนี่ย
แม่หนูปวดท้องไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
พอแม่พาไปห้องน้ำอยู่นี่ไป
แม่พาไปห้องน้ำ
เออพี่กวาง
เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา
เออ
ป้าไปด้วยป้าไปด้วย
เขาทำไงอ่ะวันนี้พิมพ์เดี๋ยวพี่สายเห็นเขาทำไงอ่ะ
นั่งเฉยๆ
ฮะ
นั่งเฉยๆไม่รู้
แล้วเขาจะทำไงอ่ะ เขาโทรศัพท์ป่ะเรากลัวเขาโทรไปเรียกแม่เขามา
ไม่ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไง
ทำไงอ่ะ
เขาเปิดบินดูอีกรอบค่ะ
แล้วน้องพนักงานยังอยู่ป่ะ
เฮ้ยเขาคุยอะไรสักอย่างกับน้องพนักงานนะคะ
ยืนอยู่
ขอผ่อน 500อะไรอย่างงี้ป่ะ ไปเฉลยไหมสงสารทรายแล้ว
เฮ้ยเขา
เขาเห็นเราป่ะ
นะ ไม่เห็น
ไปเฉลยไหมสงสารพี่ทราย
อืม
อ่ะแม่เอา
อ่า
ว่าเอายังไงคะพี่สาย
เอาไงอะทราย
สายปาดเหงื่ออยู่ สายปาดเหงื่ออยู่
จะขอพี่เขาไปล้างจานแล้วอ่ะเมื่อกี้
พี่เขาให้ไหม
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลย หนูก็ถามเขาว่ากี่วันพี่แล้วตกลงต้องล้างกี่วันมันถึงจะได้
เอาจะเร็วๆบอกพี่ซายเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพร ส์
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองพี่เลี้ยงเองใครจะไปใจร้ายกับทรายขนาดนั้น
โอ้โห หนูก็ไม่รู้ว่าขนาดนี้
แหมเตรียมมา500 บาทเนี่ยนะ
เตรียมมา500 บาทเต็มที่เลี้ยงน้อง
โอ้พี่สายนี่ลงทุนเลย
เออก็หนู
พิมพ์
พี่สายคิดว่าจะเลี้ยง
บอกพี่ชายว่าให้เลี้ยงขนมนี่คะพี่ชายเขา
เลี้ยงเค้กพี่ชายก็กะว่าเค้กชิ้นหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งก็ไป 100 กว่าบาท
ไอติมไอติมอะไรอย่างงี้
500น่าจะเหลือ
500 เหลือ
<laughs> อร่อยไหมล่ะพี่สายอร่อยไหมล่ะ
ๆอร่อยไหมคะอร่อยทุกอย่างเลยก็
อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่า
แต่เครียดไปหน่อยใช่ไหม
แต่เครียดไปหน่อยตอนแรกนี่คือกินด้วยความเครียดป่ะหรือกินด้วยความอร่อยที่นี่นะคะก็มีบัตรเครดิตตอนนี้มีบัตรอะไรลดบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็นกรุงศรี
อ๋อ มีบัตรกรุงศรีคือเวลาลด 20% ถ้าเกิดเวลามาก็มาสอบถามพนักงานนะว่ามีบัตรอะไรที่ลดได้บ้างเขาก็จะมีแบบเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็
แล้วตรงมื้อนี้ใครจ่ายฮะ เด็กจิ๋วอะไร
อย่าเลี้ยงเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วจ่ายให้เด็กจิ๋วจ่าย
เด็กจิ๋วเลี้ยงไหม
หนูไม่ได้เขาไม่มีบัตรเครดิตเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะอ๋ออิ่มอร่อยนะคะกับห้องอาหาร Golden Village ที่โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิอร่อยมาก
อร่อยมากเป็ดปักกิ่งนี่สุด
เป็ดปักกิ่งเยี่ยมเมื่อกี้เชฟเดินออกมาทักทายด้วยบอกว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆพิมชอบมากเลยใช่ไหม
อืมอร่อยไหมคะ
พี่ซายเป็นไงคะจริงๆคือเชื่อไหมว่าจะต้องโดนจ่ายจริงๆ
ก็เชื่อ จริงๆแบบว่าตอนนั้นมันก็แบบเอ๊ะมันต้องขนาดเอ๊ะแบบแล้วพี่ใช่แล้วหนูก็รู้สึกอุ้ยมี500เอง
ยังไง
<laughs> มี500เองมันจะพอ
โอเคค่ะ งั้นลากันนะคะอะไรนะ
ๆแล้วตอนเริ่มปั่นการตายไม่เบรกก่อนเหรอ
โอ้หนูไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้า ยิ้มแย่ๆ
อุตส่าห์แบบว่าบอกน้องว่าเลี้ยงเต็มที่เลยค่ะพี่อู๋เต็มที่เลย
<laughs> โอเคค่ะอ่ะลากันไปก่อน
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย